ขณะนี้ได้ทำการ จัดการศัตรูพืชชนิดใหญ่ เจอแล้วครับ เดินหามาตั้งนาน เจอแล้วครับ ด้วงครับด้วงด้วงด้วงมะพร้าวศัตรูสำคัญ แมลงก็ไม่เท่าไหร่หนอนก็ไม่เท่าไหร่ ตอนนี้คุณนายนุชนะคะ กำลังจัดการด้วง เขาเป็น
นักฆ่า
นักฆ่าด้วง นักฆ่าคน เขาเป็นหมอด้วงนะคะ มาแล้วครับออกมาแล้วครับออกมาแล้วครับ ระวังนะครับ สมาชิกมะพร้าวของเราทั้งหลายต้องหมั่นดูแล อันอื่นยังไม่เท่าไหร่ด้วงนะครับด้วงนี่สำคัญจะทำให้มะพร้าวนี่ยอดมันขาดไปแล้วนะครับในยอด ไหนดูยอด ทำให้ยอดขาดไปเลยครับ ถ้ามันเจาะโคนก็จะตายเลย ถ้าไม่เจอคือตายเลยนะครับ มาแล้วครับ ไหนล่ะ นี่คือด้วงนะครับ
เลย
ด้วงค่ะด้วง
แต่ว่าหัน
ด้วง
ไปแล้วมัน
ด้วงมันก็จะเหมือนตัวแมงคามนะคะ บางคนก็อาจจะว่าเป็นอันเดียวกัน หรืออาจจะเป็นอันเดียวกัน
แมลงคาม
แมลงคาม แต่มันไม่ใช่แมลงคามนะคะ มันเหมือนแมลงคามแต่ไม่ใช่
ดีย่างเบิ่งได้นี่ เสียหายได้ดิ
ตัวมันเหมือนกันเลย หน้าตามันก็เหมือนกัน แต่ว่ามัน อันนี้มันจะเป็นตัวแหลม มีเขานิดหน่อย หัวมันจะเป็นเหลี่ยมๆมันไม่ใช่แมลงคามนะคะ โอ้โห ศัตรูพืช ศัตรูพืชที่ร้ายแรง
ส่องไปดูที่นั่น
นั่น
เห็นไหม
เห็นไหมมันจะเข้าไปรูเข้าไปชอนชัยอยู่ตรงนั้นนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ